พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนะปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ ครับขอเชิญตั้งนะโมพร้อมกันถวายทานนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะข้าพเจ้าน้อมถือ ปริวารานิ ปะฏิคคัณหาตุ อัมหากัง ทีฆรัตตัง ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ภัตตาหาร ทั้งของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ ภัตตาหารแก่ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ตลอดกาลนานเทอญ สาธุ ครับเชิญพระเชิญพระนะครับเชิญ
สาธุ ยกเชิญต่อไปเลยยก ต่อเลย
วางเธอเดี๋ยวต้องไปแบ่งกันเนี่ย ใช่ใช่มานี่เดี๋ยวป้า
เอาให้ครบนะ
ป้าจะเอาของป้าเลย
มันจะร่วงไหม
ไม่ร่วงไม่ร่วงไม่หายอ่ะป้าไม่รับผิดชอบเลยนะ
โอเคค่ะ
โอ้เสียใจ
ไม่แต่เราจำได้เอาแค่มากั้น